อุ้ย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 
อ
อร่อ่
ร อย
อะไรที่เขายกมาจากภาคใต้ได้เขาเอามาไว้นี่หมดเลย สีมันแบบสดใสน่ารับทานอ่ะพริกแกงที่ใช้ในร้านนี้เนี่ยก็คือแม่เขาตำอยู่ฝั่งตรงข้าม
ใช่
อันนี้ไม่ได้พูดเล่น
อันนี้เรื่องจริง
เผ็ดว่ะ
อันเนี้ยเผ็ดสุดเลย
เอาเหรอเท่านรกที่มึงจะตกปะ
ไม่ได้เลย มึงก็ตกไปพร้อมกูอะ พูดก่อนเลยกูหูอื้ออยู่ ของหวานที่เนี้ยไม่เหมือนที่อื่น
โหเมนูนี้ขึ้นห้างเลยอ่ะใจเย็น
เฮ้ย ดีอ่ะ
เอาแล้ว โอ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่อาหารของเล็กครับผม ขออภัยในความดูเพลียๆสำหรับวันนี้ด้วยครับ วันนี้เรานัดกันถ่ายรายการตอน2 ทุ่มครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมีโปรโมทหนังทั้งวันก็คือหนังเรื่องข้างบ้านนะซึ่งจะเข้าโรง ในวันที่ 4 ธันวาคมนี้หนังผีครับผมฝากไปติดตามด้วยวันนี้เป็นโปรโมทมาทั้งวันเลยครับผมแต่ว่า วันนี้ที่เรานัด2 ทุ่มเนี่ยเรามาอยู่ที่โชคชัย 4 ซอย 54 ครับผมซึ่ง ที่นี่นะฮะเรียกว่า เขาเป็นร้านที่เขาแทบจะยกภาคใต้มาไว้ที่โชคชัย 4 เลยครับผมแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันกับร้านหอยแครงบางกอกครับผม หอยแรงบางกอกครับผมไป อะไรเนี่ย
เอาไปไหนมาเนี่ย ไปไหนมา
โอ้โห
นั่งนั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
โอ้โห เดี๋ยวนี้โอ้แต่งตัวมาสีนี้ด้วย
อ้าว
โอ้
นี่มันมีชุดยีน
โหเดี๋ยวนี้จัดแจงคือรอบนี้พี่บอลเข้าตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
ก็เห็นทำงานมาเหนื่อยไง
แล้วไง
วันนี้ทำงานมาทั้งวันไม่ใช่เหรอ
เออ
ในวันที่มึงเหนื่อยล้ามึงมีกูอยู่
อ๋อ ยินดีต้อนรับพี่บอล นะฮะที่แบบมานั่งกินข้าวด้วยกันเสมอ
ไม่มันและอย่างมันเป็นมิตรชวนกินไงกินกับเพื่อนอร่อยกว่าแน่นอน
อ๋อ เออ มึงเป็นมิตร
กูเป็นมิจฉาชีพทุย
แต่วันนี้ร้านหรอยแรงบางกอกครับผมดูเมนูมาคร่าวๆแล้วว่าจะสั่งอะไรบ้างคือเขามี
ไม่ต้องผมสั่งให้หมดแล้ว นี่ผมสั่งให้ผมเลือกมาหมดแล้ว
มึงไม่ ก็กูก็มีเมนูที่กูอยากสั่งมึงทำไมไม่รอกูรู้ว่าอยากจัดแจงแต่มันไม่ต้องจัดแจงขนาดนี้ก็ได้กูแบบ
แต่เดี๋ยวผมก็มีเมนูที่ผมอยากกินไง
เอาแต่ว่ามันต้องเบสออนผมดิ
แต่ผมเป็นคนถ่ายนะ
ผมต้องเป็นคนกินดิผมมีเมนูที่ผมอยากสั่งมาอยู่แล้วแล้วคุณจะมาสั่ง
เดี๋ยวหงุดหงิดหงุดหงิด อย่างหงุดหงิดอย่างหงุดหงิดใจเย็นๆถ่ายรายการ อ่ะเนี่ย
แต่มันตัดออกได้แหละรายการผมเอง
นี่ใจเย็นๆก่อนนี่มาไหนๆมานี่ รู้ว่าหงุดหงิดไง ดื่มเป๊ปซี่
รู้วิธีเข้าหาคนนะเราอะ
เย็นๆเฮ้ย อย่างเงี้ย
เขายังชั่ว
เย็นขึ้นไหม
รู้แล้วทำไมหงุดหงิดมันก็หาย เสียงอ่อน <laughs> สั่งอะไรไปบ้าง
นี่ผมรู้ใจคุณอยู่แล้วไงผมก็สั่งนี่เลยแกงเหลืองปลากระพง
อืม อืม
ผัดเผ็ดเนื้อนี่
อืม
ต้องมีนะ
ใช่อันนี้อย่าดูมาหมึกน้ำดำอ่ะหมึกน้ำดำอ่ะ
หมึกน้ำดำก็สั่งให้มีสตอด้วยสตอที่นี่เขาก็เด็ด
สตอเขาบอกสตอเด็ดแล้วไข่ดาวเป็ดอ่ะ
ไข่ดาวเป็ดก็สั่งไว้แล้วมีใบเหลียงไข่
ใบเหลียงอันนี้ขาดไม่ได้กุ้ง
ใช้ กุ้งนี่สั่งมาให้3ตัวเลย
โอเค
นี่คือดูมาแล้วเรื่องมาแล้วอีกอย่างผมถ่ายอินเสิร์ตแล้วผมรู้เลยว่าไหนแม่งน่ากินมาก
เฮ้ยอยากได้อะไรปะเนี่ย
คืนนี้คุณมาเนี่ยคุณนั่งรีวิวอย่างเดียวคุณไม่ต้องรออะไรแล้ว
หรอต้องการอะไรปะเนี่ย
ผมอยากให้คุณสบายที่สุดผมรู้ว่านี่คุณเหนื่อยทำงานมาเหนื่อยอ่ะ
อ่ะงั้นสั่งไปหมดแล้วใช่ไหมงั้นเราอาหารกันครับผม ชอบร้านนี้อ่ะยังไม่ทันกินเลยนะผมชอบละคือเพราะว่าตั้งแต่บรรยากาศร้านมีความเรโทร
สไตล์มีสไตล์ของเขา
ไม่มีเธอ นั่นโทรสเปกโทษที แต่ด้วย ข้ามไปเลยข้ามของกูไปเลยได้ไหมข้ามไปเลยได้ไหม
เอาละเอาละ <laughs> ไม่ได้ก็ปล่อยไม่ได้ปล่อยผ่านไปเลยเหรอ
ไม่ต้องมึงอย่าค้าง มึงอย่าค้างดิ นี่เรียกว่ามันคือเสน่ห์ของอาหารไทยนะโดยเฉพาะเนี่ยนี่อย่างของเราตอนนี้คืออาหารใต้สีมันแบบสดใสแบบน่ารับทานอ่ะ หรอยแรงเนี่ยคือเป็นน้องๆวัยรุ่น2คนมาเปิดแต่คือคุณแม่ของฝ่ายชายเนี่ยเขาเป็นคนสงขลา
อ่า
คนเกาะยอเขาเนี่ยคือมีแบบสูตรอาหารใต้สูตรทำพริกแกงเนี่ยสืบทอดมาเป็นร้อยๆปีเลยพริกแกงที่ใช้ในร้านนี้เนี่ยก็คือแม่เขาตำอยู่ฝั่งตรงข้าม
ใช่
อันนี้ไม่ได้พูดเล่น
อันนี้เรื่องจริง
เขาจะตำแล้วก็ส่งมาให้ที่นี่ทุกวัน
เออ
ที่เนี่ยเขาพยายามจะยกภาคใต้มาไว้ที่โชคชัย4วัตถุดิบต่างๆที่สมัยเด็กๆแม่เขากินยังไง
อืม
ชาวบ้านตรงนั้นทำยังไงปลากระพงปลาหมึกพริกแกงสตอวัตถุดิบหลายๆอย่างที่แบบอะไรที่เขายกมาจากภาคใต้ได้เขาเอามาไว้นี่หมดเลย
แล้วแต่ละอย่างมีจุดเด่นหมด
อะไร
สตอเนี่ยเขาจะใช้สตอข้าว
เดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละเมนูอย่างจุดเด่นของคุณคืออะไร
อ่าได้ได้ได้ อยู่ในวันที่มึง
อะไร
drop ไง
อะไร
ไม่มีกูก็แย่
อ๋อ
ไม่คมไม่คมไม่คมเอาใหม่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 
อย่างจุดเด่นของมึงคืออะไร
ก็หล่อเท่
นอกจากหล่อเท่
อันนี้นี่อายแล้วเริ่มอายแล้ว
ทำไม
ไม่คมไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกทีอีกทีอีกที
<laughs> ยังจุดเด่น
yellow
นั่นสีเหลือง มาสนุกละ พร้อม
คืออยากตบหัวกูแหละ
เราเริ่มอะไรก่อนเราจะเริ่ม
นี่ก่อน
อ่ะมันดูเผ็ดอ่ะผมขอเริ่มจาก soft ๆก่อนได้ไหม ผมขอเริ่มจากอันนี้ได้ไหม
อันเนี้ยเผ็ดสุดเลย
เอาเหรอ
อันเนี้ยผมได้ถ่ายมาเผ็ดสุดเลยเนี่ยแสบจมูกเลยอ่ะ
งั้นเอาอันนี้แล้วกันคลาสสิกสตอกะปิผัดกุ้งหมูสับ ใครโทรมา
ไม่มีกู ดูบีบอยู่
เฮ้ยมืออาชีพหน่อยดิดูสคริปต์แอบดูสคริปต์โถก็นึกว่าเข้ามาตั้งแต่ต้นแล้วจะแบบเอ้ยท่องสคริปต์มา
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เขาบอกว่าอันนี้เวลากินเขาอยากให้บีบมะนาวลงไปหน่อย
เฮ้ยผมสังเกตสตอที่นี่เขาเม็ดใหญ่มากเลยนะ
เขาบอกว่าเขาใช้สตอข้าว
สตอข้าวเป็นไง
สตอข้าวเป็นพันหนึ่งของสตอเม็ดเขาจะอวบอ้วนแล้วก็กลิ่นฉุนที่คนไม่ชอบกัน
อันนี้สตออันนี้กูสตอข้าวกลิ่นฉุน
กลิ่นฉุนน้อย
เอ้ยปกติผมไม่กินสตอนะ
ไม่กินเหรอ
เออไหนลองดูแล้วกัน
เอาไหม
มันอ่อนนะ
อืม อืม
กรอบแล้วก็อ่อน
อืม โอ้
ดีเลยอ่ะดีกว่าปกติผมว่าไง อร่อย เครื่องแกงเขาอ่ะ
ถึง
หอมหอม
หอมมากหอมแบบยิ่งบีบมะนาวลงไปมันเพิ่มความแบบหอมเข้าไปอีกอ่ะกินผัดสตอลองบีบมะนาวอร่อยมาก โอ้โหกินเผ็ดๆงี้นะ
แค่จานแรกก็รู้เรื่องแล้ว
โอ้คุณผู้ชมเผ็ด แต่ผมได้ยินว่าเขาเพิ่มเผ็ดได้ด้วยฮะ
ใช่ก็ต้องบอกเขาอยากได้เผ็ดๆอะไรไงแต่เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะรสจัดมาให้แล้วระดับหนึ่ง
จัดเลยจัดเลยคือถ้าเกิดเทียบจานนี้ก็คือประมาณพริกส้มตำพริก4 เม็ด5 เม็ดเลย เผ็ดเผ็ด
คุณอ่อนด้วยไง
ผมกินคีนไงช่วงนี้ ใบเหลียงผัดจะเห็นว่ามีผัดกุ้งแห้งกับสีไข่
กุ้งเสียบเขาเรียกกุ้งเสียบ
อ๋อกุ้งเสียบเหรอคือเป็นน้ำพริกเหรอ
ไม่ใช่กุ้งแห้งนี่แหละ
อ๋อแต่ที่ภาคใต้เรียกกุ้งเสียบอ๋อคุณจังหวัดอะไร
เมืองคานอยู่เมืองคานผมอยู่เมืองคาน
กาญมึงอยู่กาญไหมเหรอ คานฝรั่งเศส
กาญจนบุรีนี่แหละ
He says I'm home, baby, I'm watching the game. I see him pouting on his friend's Instagram.
เข้าใจ detail อ่ะกุ้งแห้งเขาอ่ะเข้าไปทอดก่อน
เออได้กลิ่นแบบกระทะหน่อยอะครับแล้วใช้ไฟแรงที่เนี่ย
เหรอแรงแค่ไหนเท่านรกเท่านรกเท่านรกที่มึงจะตกปะ
ถามมาอย่างเงี้ยกูไปต่อไม่ได้เลย มึงก็ตกไปพร้อมกูอะ
<laughs> โอ้ขนาดใบเหลียงพันไข่ไปธรรมดาธรรมดายังอร่อยเลยเอาจริง
เฮ้ย แล้วเนื้อไข่เป็ดด้วยมันต่างกับไข่ไก่อยู่แล้วใช่ไหม
texture ดี
texture มันแน่นกว่าเนื้อในเนื้อไข่อะ คือเรากินหมึกผัดน้ำดำมาทุกร้านเลยนะที่เราปกติเราไปไหน
ชอบผมชอบ กิน ลุยแล้วนะ
ไปบ้างนะ
อืม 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 อืมอืม
ไปมาครับ
อืม
อ๋อ
อืมอืมชอบมากอืม
เฮ้ย แตกต่าง
อืม
แตกต่างเลยหมึกผัดน้ำดำที่นี่นะครับคือต้มยำแห้ง
อืม อืม
ปกติเราจะเจอแต่หมึกน้ำดำที่เป็นแบบรสชาติแบบสามเกลือเนาะแบบเค็มๆหวานๆจ่อยๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ย
สามเกลอ จ่อยๆเลยเหรอหวานจ่อยเป็นไง
เหมือนเขาใส่เครื่อง
จ่อยจ่อยเป็นไงจ่อยจ่อยเป็นไง
ต้มยำ หวานเจี๊ยบๆกลับมาถึงไหนแล้ว
โอเคโอเค อ่ะแต่
ไม่อันเนี้ยพอเขาใส่เครื่องต้มยำลงไป
คือ เออ
feel มันก็จะเหมือนแบบเหมือนต้มยำแห้งอะครับเพราะนั้นมันจะมีรสแบบพวกของตะไคร้รสพวกเครื่องต้มยำมาแล้วก็มีรสเผ็ดนิด
อืม อืม อืมอืมอร่อยมากเข้าตาอย่างนี้
ๆอืม หายเหนื่อยขึ้นไหม กับเมนูที่ผม เลือกมาให้ ในช่วงแรกนี้
ดีดีเลยคือตอนนี้เขาดังในโซเชียลฮะ
เออ
ไม่แปลกใจไม่แปลกใจเลยอร่อยมาก
กำลังมาเลยแหละ
ต่อไปขอไปเมนูใหญ่เลยได้ปะ
ป่ะ
เขาบอกอันนี้เป็นกุ้งทอดเกลือครับผม ไซส์กำลังดีนะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เมนูชื่อกุ้งทอดเกลือ
กุ้งแม่น้ำทอดเกลือ
อ๋อโอเค
กุ้งอบเนยโรยเกลือพูดดิ
กุ้งอบเนยโรยเกลือ
อะไรนะ
กุ้งอบเนยโรยเกลือ
กุ้งอบเนยโรยเกลือ
กุ้งอบเนยโรยเกลือไง
กุ้งอบ
กูพูดอะไรผิดอ่ะกุ้งอบเนยโรยเกลือกุ้งอบเนยโรยเกลือกุ้งอบเนยโรยเกลือ
เอ้ย <laughs> ยิ่งพูดยิ่งแย่
เออ ไซส์นี่แบบบิ๊กมากเลยนะ
อืมกำลังดีใช้กำลังดี
อ่ะ ผมไปดูเขาถ่ายไปแล้ว ไหนเขา
ผมไปดูเขาถ่ายมาแล้วอะไรเขาไปดู
ไอ้ยผม
ผมไม่ถ่ายเขาทำ
ไปถ่ายตอนเขาทำ
ผมไปดูเขาถ่าย
ผม กูนี่แหละเป็นคนถ่าย นี่ผมมาไปถ่ายตอนเขาทำมาแล้ว
ทำไมแล้วไง
อ่ะเดาที่มันคืออะไรลองชิมนี่
มันคล้ายๆเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆไส้เค็มของขนมเบื้องอ่ะ ใช่ผมว่ามันคือมันกุ้งเสวย
ใช่ แต่ไม่แต่มันมีกลิ่นเนยเพราะว่าเขาอะเอา
เขาเอามันกุ้งเสวยไปทำ
ไปผสมกับเนยแล้วก็เจียวอยู่ในกระทะก่อนทำเป็นน้ำซอสแต่หอมหอมเนยมากเลยอะหอมเนยแบบแรงๆเลยอะ
เนยเหรอ อืม เบาๆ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 หมอว่าไงมึงอ่ะ
ไม่เป็นไรกินยาอยู่
เมียว่าไงเมียว่าไงมึงอ่ะ
เมียนั่งอยู่เมียแบบโอเค
อุ้ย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 ทะลักทะลัก
อุ้ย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  กุ้งนี่เขาตัวใหญ่มากเลยนะ
คือเขาบอกเนี่ยอย่างกุ้งนะครับคุณผู้ชมก็คือเขาเอามาจากแม่น้ำตาปีที่สุราษฎร์ก็คือเป็น
อ่า
import มาจากตรงนั้นคือกุ้งแม่น้ำเดี๋ยวนี้มันหากินยากนะถ้าเกิดว่าจะเป็นของไทยแท้ๆนะ
ผมชิมหัวให้
เฮ้ยคุณเอาตัวใหม่ไปดิมีทั้ง3ตัวมาแย่งอะไรของผมอะ
เอาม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 า
อะไรวะ นี่นะ แล้วก็เต็มปากเต็มคำนะ แม่งเอ้ย
ต้องพูดว่าไง
อร่
อร่อย
อย
โอ้แต่แม่งหอมเนยจัดเลยหอมเนยจัดแบบโดดๆมาเลยอ่ะ
คือ มันกุ้งอะหอมมากเจอเนยเข้าไปอีกไม่อยากเชื่อมันเข้ากันนะ
โอ้แต่กุ้งแบบตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่เนื้อแน่นด้วย
เนื้อแน่นแบบหั่นไม่ขาดเลยอ่ะ ก็คือใส่ใจในวัตถุดิบสุด
อาหารอร่อยอร่อยแบบนี้
ๆเอ้า
เชิญฉันหน่อยไหม
คุณจะไม่รอผมเหรอ เอ๊ะนึกว่าจะทน อ้า
น้ำเซ
ว
เป๊ปซี่
กินกับอะไรก็อร่อย
ไม่น่ารอดว่ะ ดูจากสีเครื่องแกงแล้วแบบ
ตอนถ่ายคือสำลักอ่ะ
ตอนถ่ายคือสำลักอะ
ติดหูแต่เนื้อน่ากินมากเนื้อติดมันอ่ะเนื้อแบบ feel ติดมันนิดๆอ่ะ ผมขอไปกับตัวไข่เป็ด
ไปเลยเหรอ
ยำไข่เป็ดแล้วกัน ยำไข่ดาว
เพราะยำไข่เป็ดเนี่ยก็คือเป็นแบบไข่เป็ด3 ฟองแล้วก็มีน้ำยำอยู่ข้างล่าง
มันน่าจะไม่เผ็ดมากไม่หรอกไม่แน่
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่ละ ผมชอบมากนะการกินอาหารใต้เนี่ยอาหารใต้คือมันแบบ
โหรส
เวลามีเครื่องแกงเนี่ยมาคลุกกับข้าว
ถึงเครื่องอ่ะ
ซัดเข้าไป
ฉุนกึกอ่ะ
อร่อยมาก
โหยังดีเลยอ่ะ
ของดีว่ะเนี่ย
ยังดีเลยอ่ะ
นั่นคือความต้องเป็นเนื้อติดมันด้วยนะ
อืม
ถ้าไม่ใช่เนื้อติดมันไม่ได้นะ คือถ้ามันเป็นเนื้อลีนๆอ่ะเนื้อแห้งๆอ่ะ มันเจอพริกแกงอ่ะมันจะไม่ไปด้วยกันขนาดนี้คือพริกกับมันมันพอไปอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบ
พูดก่อนเลยกูหูอื้ออยู่
<laughs>
หูอื้อแล้ว
ดูนี่ครับทีเด็ดไข่เป็ด1 2 3โอ้โห
อืม
เผ็ดเผ็ดเผ็ดแบบนี้ครับ
อร่อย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  เป็นไง หายไหมหายเผ็ดไหม
ดีขึ้น ต้องเป็นคนแก่นะเด็ดสระตี
แต่ถ้าเป็นเราอะครับภาษาใต้เลย
อ
อร่อย
ร่ อยตอนนี้ปากเริ่มเบิร์นแล้วจริง โอ้รสจัดมากคือต้องพูดงี้นะผู้ชมผมกับพี่บอลกินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง ใช้คำนี้แล้วกันแต่สำหรับใครที่เป็นสายแซ่บนี่คือ ถูกใจแน่นอนแต่อันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อยมากจริงต้องสั่ง
เฮ้ยเลยเนี่ย
ปากเบิร์นปะ
เหงื่อออกขนาดนั้นเลยเนี่ย
แอร์เย็นเจี๊ยบนะตอนแรกอะ โอ้เด็ดว่ะร้านนี้เด็ดจริง
เฮ้ยเด็ดจริง
แกงเหลืองปลากระพงคือนี้พิเศษมากคุณผู้ชมเขาใช้ปลากระพงสามน้ำคืออะไรรู้ป่ะ
สามน้ำ ก็คือของสงขลาเกาะยอเนี่ย
ทะเลสาบมีทะเลสาบ
ทะเลสาบใหญ่ๆเพราะแล้วมันจะมีน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มอยู่ด้วยกัน
คือเป็นปลากระพงที่โตมาในสามน้ำเนื้อเขาเลยจะแน่นเป็นพิเศษ
อ่า
นี่คือปลากระพงสามน้ำ
มีความแตกต่าง
ต่างคือเนื้อปลาคุณผู้ชมมันจะมีความมันลายกล้ามเนื้อมันอ่ะ มันเนี่ย
เนื้อแน่นแต่นุ่ม
เนื้อแน่นใช่แต่ว่าแต่ละชั้นมันแยกกันออกมา
เออ
นุ่มแน่นไม่เละใช้คำนี้แล้วมันหนังอ่ะหนังก็มีความยุ่นยุ่นมัน
อืม หนังเด้ง
มากกว่าปลากระพงทั่วไป work มาก ดีว่ะ แกงกะทิกุ้งเห็ดแครงนี่คือเห็ดแครงเหรอไม่เคยกินมาก่อน ว่ามันเป็นเห็ด
เห็ดแครงนี่เป็นไง
ก็ที่ลวกลวกแบบเดียวกินแบบเลือดๆก็ชื่อร้านไงร้านหอยแครงบางกอก
นั่นหอยแครง นั่นหลอยแรง
ที่ชอบระเบิดอยู่ตรงเสาไฟบนเสาไฟ
นั่นหม้อแปลง
เนี่ยวันนี้มึงมามึงนี่
นั่นมดแดง
ไม่ใช่
อะไรวะ ไม่รู้กูไปก่อนไง
วันนี้กูมาถึงนี่มึงแบบโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วนะ จัดแจง
อะไรวะ
ไปออกรบไปออกรบ สี่พยางค์
อะไรวะ
ตีรันฟันแทง
โอ้โหมันกลับมาที่พริกแกงนี่ต่อดีกว่า
เห็ดแกง <laughs> กับพี่พริกแกงโอเค
กลับมาที่แกงนี้ต่อดีกว่า
เขาบอกเห็ดแครงมันเป็นเห็ดพื้นบ้าน
ของภาคใต้
ของภาคใต้ใช่แต่นี่มันเป็นแกงกะทิก็น่าจะไม่เผ็ดมากมันจะเป็นแกงกะทิ
ไม่นี่เขาให้กินคู่กับนี้เส้นหมี่ ลองชิมเปล่าๆก่อน ผสมมา
เฮ้ยกลิ่นมันไม่คุ้นเคยเลยอ่ะไม่ใช่กลิ่นที่เคยได้กลิ่นจากอาหารน่ะน่าจะเป็นเพราะเห็ด เผ็ดว่ะเผ็ดว่ะ เหมือนไม่ ขอโทษ <laughs> เหมือนไม่เผ็ด
โอ้โห
มันมาทีหลังเพราะว่ามันโดนความมันของกะทิแทรกเข้ามาก่อนความมันของกะทิความหอมของพริกแกงมาก่อนแล้วไอ้เผ็ดมาทีหลังเลย
โอ้โหปี๊ดปี๊ด
โอ้คุณผู้ชมอร่อยมากแต่อันนี้ผม
ทุกคำมีเห็ดนะ
เผ็ด
เห็ดอยู่ในทุกคำแล้วมีเผ็ดด้วย เฮ้ยแต่มันเป็นรสชาติที่แบบ นัวมากเลยอะ
ใช่ใช่
นัวมากเลยอะ
ใช่ใช่
ปากไปเลย <laughs> ปากไปเลย แค่บอกว่ามันเหมือน
คือก่อนเลยมันจานนี้นะฮะมันเป็นแกงกะทิที่อย่างพี่บอลบอกเป็น feel คล้ายๆรสชาติจะไปออกเป็นแนวแกงคั่วเหมือนแกงคั่วหอยขมอะไรเงี้ยเป็นกะทิผัดๆผมว่าตัวเห็ดแครงอ่ะมันเป็นเห็ดพื้นบ้านของภาคใต้ที่หากินยากนี่มีกลิ่นเฉพาะตัวมันซึ่งไม่ได้เหม็นนะแต่ก็คือเป็นกลิ่นเห็ดแครงนี่แหละกินเข้าไปคำแรกมันก็แบบเฮ้ยก็แกงกะทิ
อืม แกงคั่ว อืม อืม
ไม่มีพิษภัย
5 วิแล้วนะรู้เรื่อง
แต่ว่าเผ็ดมันมาทีหลังอันนี้ไม่รู้จริงๆว่าพริกอะไรพริกแกงนี้โหดมากเป็นพริกแกงที่แม่เขาทำเองเหมือนกัน
เออ
แต่จริงๆก่อนที่เราจะไปของหวาน
เออ
คือก่อนที่เราไปของหวานจริงๆแล้วเห็นพวกเรากินแซ่บขนาดเนี้ยเขามีเมนูที่ไม่เผ็ดด้วย
โอ้ย ไม่เผ็ดก็มี
ไม่ว่าจะเป็นแบบใบเหลียงผัดไข่นี่ใช่ไหมกุ้งแม่น้ำทอดเกลือ
เหงื่อหยดเลยเหรอ
สามชั้นทอดน้ำปลามีเมนูที่มีหมูหวานพวกเราไม่ได้พวกเราดันไม่ได้สั่งไง แต่ไงก็ตาม โชคดีเหลือเกินที่เรามีเป๊ปซี่วันนี้เป๊ปซี่ช่วยชีวิตเราหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นความหงุดหงิดของผมที่เข้ามาในตอนแรกกระหายน้ำกินเป๊ปซี่อารมณ์เย็นลงกินคู่กับอะไรก็อร่อยแถมกินกับของไม่เผ็ดก็สดชื่นและดีขึ้น เอามาเรามาชนกันสักหน่อย
ว่าแล้วก็
ชนให้กับหอยแครง
หรอยแรง
โอเค
อ่า
แต่มันดีขึ้นเลยนะได้แบบของซ่าๆสดชื่นสดชื่นเข้าไปอย่างเงี้ย อ่ะ
แต่
ทำไม
เรายังไม่จบแค่นี้
เฮ้ยดูมีความสุขนะกับ part ต่อไปอ่ะ
ที่นี่มันยังมีของเด็ดอยู่อีกอย่างหนึ่ง
ผมเห็นอยู่
ของหวานที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น ฝรั่งเศสผสมไทย ออกมาเป็น
บานอฟฟี่กล้วยบวชชีคาราเมลตะโนด
เออ
คือ เขาบอกว่าเขาอยากให้มีแบบความฝรั่งผสมไทยนี่ผมจะเล่าให้ฟังทีละชั้นด้านบนเนี่ยเป็นมะพร้าวคั่วตามมาด้วยครีมสดตามมาด้วยกล้วยจากจังหวัดตราด
อ่า ทำไมต้องจังหวัดตราดกล้วยจังหวัดตราดมันดี
เพราะว่าดินที่ตราดอ่ะ
ไม่ใช่เนื้อเราเขาหามาหลายที่แล้วกล้วยที่ตราดเนี่ยมันหนึบแล้วพอเอามาทำบวชชีมันไม่เละ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาบวชแบบให้บวชให้ไม่หวานมากแล้วก็คาราเมลตะโนดอันนี้น่าสนใจคาราเมลปกติทำจากน้ำตาลเคี่ยวจนกลายเป็นคาราเมลอันนี้ก็ใช้น้ำตาลตะโนดเอามาเคี่ยวจนเป็นคาราเมล
อ่า น้ำตาลโตนด เพราะนั้นน่าจะมีกลิ่นมะพร้าวแบบดูเป็นกลิ่นมะพร้าวน้ำตาลโตนด
ใช่เป็นเมนูที่น่าสนใจมากนะเนี่ยแล้วแบบยิ่งกินเผ็ดๆมาได้เจอของหวานอย่างนี้นะ ลุยครับอูอูอ
นี่แหละที่เป็น
ู
Asian twist ของจริง
โหเมนูนี้ขึ้นห้างเลยอะ
อืม
เอาไปขายในแบบโซนของหวานได้เลยอะ
อืม
โห
พระเจ้าอ่ะใช้คำว่าต้องใช้คำว่าพระเจ้าอ่ะ
ใจเย็น
เฮ้ย หอมหอม
หยุดก่อนอานนท์
<laughs> หอมน้ำตาลโตนดมาก
ใจเย็นอานนท์อานนท์มึงจะตายเพราะเมนูนี้นะ ฮะ
เฮ้ยผมชอบผม
ไหนจะน้ำตาลในเลือดไหนจะความดัน
ไขมันพอกตับ
ไขมันพอกตับมึงต้องใจเย็นนะ
พรุ่งนี้เข้าฟิตเนสละพรุ่งนี้เข้าฟิตเนสละเริ่มวันแรก
แต่อร่อยมากจริงคุณผู้ชมมันดูเหมือนแน่นเนอะใช่ไหม
เฮ้ย กล้วยไม่เละ
เนี่ย
แต่เฮ้ยเราได้กลิ่นความกล้วยบวชชีแต่สิ่งที่ดีคือไอ้มะพร้าวคั่วข้างบนกับแครกเกอร์ด้านล่างเนี่ยมันเข้ากันกับไอ้กล้วยเนื้อกล้วยบวชชีเหมือนกันตรงกลางอ่ะ
โหอร่อยมากเลยว่ะ
เออ ครับ
อร่อยมาก
หวานไปไม่หวานด้วยเนาะ
ไม่หวานมันหอมหอมออกหอมหอมคือมันดูขนมที่แบบดูแน่นฮะกินเข้าไปแล้วด้วยตัวครีมสดตัวกล้วยตัวแครกเกอร์มะพร้าวมันเบาๆอ่ะ
อืม
ออกเป็นความหอมแล้วก็เป็น combination ของ texture ที่มันเยอะมากๆ
โหดูดิแล้วถ้ากินคำใหญ่ๆอ่ะ มันแบบอันนี้ขอเลยเฮ้ยโห
กูมองเมียมึงอยู่เมียมึงไม่พอใจนะ
ผม ไม่รู้ว่าสรรหาคำอะไรมาพูดอ่ะ
พอแล้วบอล
อีกคำนะนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียว
แม่งไม่ยอมให้ cut ด้วยที่ตอนอยู่หน้ากล้องแม่ง cut เอา cut เอา
ดีอ่ะ
<laughs> เอาแต่ว่า ร้านนี้เนี่ยเราต้องจัดให้เข้าไปอยู่ใน community ของเป๊ปซี่มิตรชวนกินอย่างแน่นอนเด็ดจริงเหล่าเพื่อนรักนักชิมของเล็กเนี่ยต้องชอบมากๆเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยร้านนี้อร่อยจริงให้ตาย
ต้องขอบคุณเป๊ปซี่มิชวนกินนะ
ทำไม
ทำให้เราพามาร้านดีๆอย่างเงี้ย
ใครไม่อยากพลาดอะไรดีๆแบบนี้นะครับผมเป๊ปซี่มีชวนกินชวนมากินของอร่อยกันครับผมอย่าลืมไปสมัครสมาชิกกันด้วยจะได้เข้ามาร่วมแชร์นะฮะ นี่อะไรนี่เป็นอะไรเป็นเหรียญ
กรอบอะไรทำเป็นกรอบให้เขาว่าเขากินตรงนี้
จะได้เข้ามาร่วมแชร์ความอร่อยใน community ของพวกเราที่เป็นคนรักอาหารกันนะครับผมสมาชิกสามารถรีวิวแล้วก็สะสมแต้มได้ด้วยนี่อันนี้เจ๋งมากเพราะว่าเขาสามารถสะสมแต้มแล้วก็รับสิทธิพิเศษมากมาย สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ www.pepsimitchuankin.com ครับผมฝากด้วยจริง
ไม่แต่เราต้องบอกคุณผู้ชมเขาก่อนนะว่า
ๆว่า
ไอ้ระดับความเผ็ดเนี่ยที่เรากินเนี่ยยังไง
อ๋อคุณรู้ไหมที่เรากินเมื่อกี้เป็นแบบเผ็ดธรรมดา
คือรสปกติของเขา
ใช่แล้วเขาไม่มีให้ทำเผ็ดน้อยลงด้วย
ถามว่าเผ็ดน้อยลงหน่อยได้ไหม
ไม่ได้กลัวรสชาติไม่ถึงร้านหรอยแรงบางกอกนะครับผมเปิดทุกวันหยุดวันจันทร์วันเดียวแล้วก็เปิดเป็น2รอบนะครับผมเปิดตั้งแต่
ไม่ได้
11 โมงจนถึง 4 โมงแล้วก็พักแป๊บนึงเปิดอีกที 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มแนะนำให้ทุกคนจองด้วยเพราะว่าร้านเขาเพิ่งเปิดได้ประมาณ5 เดือน
ไม่แล้วร้านเขาอะน่ารักนะมันสไตล์แบบ homey
ใช่ใช่คือแล้วโต๊ะไม่เยอะโต๊ะไม่เยอะอย่างในห้องนี้มี3โต๊ะข้างนอกมีประมาณ
นะแล้วก็โต๊ะไม่เยอะ
4-5 โต๊ะน่ารองรับลูกค้าได้ไม่ถึงกับเยอะมากเพราะฉะนั้นใครจะมาด้วยความที่มันตอนนี้มันดังอยู่ด้วยจองมาก่อนดีที่สุด
ร้านนี้อยู่ไหนครับ
โชคชัย4ซอย54ครับผม และหลังจากนี้นะครับเราจะพาไปตะลุยร้านเด็ดร้านลับร้านอร่อยที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามอาหารของเล็กเป๊ปซี่มีชวนกินชวนเมื่อไหร่ก็อร่อยเต็มที่
เป๊ปซี่เลยครับ
เป๊ปซี่เลยด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งตามพวกเราไว้ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้
เล็กบอลตลอดแดกเอ้ยไม่คมเลยเอาใหม่สำหรับวันนี้
แม่งชอบพูดอะไรแล้วช็อตตัวเองอ่ะ
เอาใหม่
5 4 3 2สำหรับวันนี้
เล็กบอลตลอดแดก
ไปก่อนครับผมไว้เจอกันครับผม
สวัสดีครับ
มาทัฟฟี่มาทัฟฟี่